สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเรื่องว่าวิธีต่อไปนี้นะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันได้จริงหรือไม่นะ ทุกวันนี้นะครับ น้ำมันก็แต่ลิตรละครึ่งร้อยกันเข้าไปแล้วถูกไหมครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับก็ค่อนข้างจะ มีปัญหาประสบปัญหามากๆเลยนะครับผมทำให้มีวิธีการคิดค้น การประหยัดน้ำมันด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะการใช้เทคโนโลยี หรือวิธีการเปลี่ยนไปใช้พลังงานทางเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกรถ อี วี เองเอ่ยหรือว่ารถเบนซินนี่แหละ แต่ก็ไปติดแก๊สนะ ซึ่งนอกจาก การที่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้รถแบบ อื่นนะครับ หรือว่าใช้เทคโนโลยีอะไรก็ตามที่เข้ามาช่วยนะ แต่มันก็ยังมีวิธีธรรมดาบ้านๆนะครับผมที่ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องไปพึ่งพาอะไรเลยนะ โดยหลายคนนะครับมักจะเรียกว่าเคล็ดลับหรือเรื่องที่บอกต่อๆกันมานะครับ เช่น ถ้าทำแบบนี้แล้วมันก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ซึ่งในความเป็นจริงนะครับผมวิธีที่ผมจะมาพูดเนี่ยมันช่วยประหยัดน้ำมันได้จริงหรือไม่นะ หรือมันช่วยได้มากได้น้อยแค่ไหน วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งเลยครับผม ขับรถปิดแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่างอ่า เป็นวิธีที่บอกต่อๆกันมาเป็นอย่างเวลายาวนานมากเลยนะครับผมฟังดูแล้วก็สมเหตุสมผลดีนะ เพราะการปิดคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับจะทำให้ภาระการทำงานของเครื่องยนต์ลดน้อยลงถูกไหมครับ ไม่ต้องทำงานหนักช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ปัจจุบันนะครับผมก็มีการทดสอบนะว่าหลักการนี้ซึ่ง มีผลออกมาแล้วว่าแทบจะไม่มีผลในเรื่องของความประหยัดนะครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะ การประหยัดหรือไม่ประหยัดน้ำมันนะ ก็ขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งนะครับ และความเร็วของรถขณะที่คุณขับขี่อยู่นั่นเองนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับผมการเปิดกระจกขับรถจะเกิดแรงต้านจากลมที่ผ่านเข้ามาภายในห้องโดยสารมากขึ้น ไม่ได้ลู่หรือไหลผ่านตามส้นทรงของรถที่ถูกออกแบบมานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการขับในเมืองใช้ความเร็วต่ำก็อาจจะประหยัดได้นิดหน่อยนะ แต่คุณก็ต้องแลกกับมลพิษบนท้องถนนถูกไหมครับ และความร้อนจากการที่รถขยับทีละนิดนะครับ ไม่มีลมพัดเข้ามาปะทะนั่นเองนะ ก็ช่วยได้แต่น้อยมาก นะครับผม โอเค อ่าสองครับผมการเติมน้ำมันช่วงกลางคืนถึงช่วงเช้าจะได้น้ำมันที่มากกว่าหลายคนนะครับอาจเคยได้ยินเรื่องนี้นะครับเรื่องการเติมน้ำมันช่วงอากาศร้อนทำให้น้ำมันเกิดการขยายตัวและทำให้เชื่อว่าการเติมน้ำมันในช่วงกลางคืนหรืออากาศเย็นเนี่ยจะได้น้ำมันที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่านะครับ ที่จริงแล้วนะครับข้อนี้มันก็มีส่วนถูกอยู่บ้างนะเนื่องจากน้ำมันนะครับจะเกิดการขยายตัวเมื่อได้รับความร้อนนะแต่ที่ยิ่งกว่านั้นและเราลืมนึกถึงมันไปเลยก็คือ ถังน้ำมันที่อยู่ในตามปั๊มต่างๆนะครับส่วนมากจะถูกฝังอยู่ในพื้นดินใช่ไหมและภายในพื้นดินเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่คงที่และเย็นมากกว่าบนพื้นผิวด้านบนดังนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะเติมน้ำมันเมื่อไหร่นะ ตอนไหนก็มีค่าเท่ากันครับนอกจากนี้นะครับน้ำมันจะเกิดการขยายตัวโมเลกุลก็ต่อเมื่อได้รับความร้อนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สามครับผมการติดไฟแดงแล้วดับเครื่องยนต์ถ้าพูดกันตามตรงนะครับวิธีนี้ก็ช่วยประหยัดได้จริงนะเพราะมันจะตัดระบบการทำงานของรถยนต์ทั้งหมดนะครับทำให้ไม่สิ้นเปลืองพลังงานใดๆทั้งสิ้นนะแต่คุณก็ต้องแลกกับอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนขึ้นเพราะแอร์ไม่ทำงานรวมถึงระบบความบันเทิงต่างๆและสิ่งที่อาจจะตามมาก็คือไดสตาร์ท เนื่องจากการสตาร์ทรถบ่อยๆนะครับทุกครั้งที่ติดไฟแดงมันจะเป็นการเพิ่มภาระและทำให้อายุการใช้งานของไดสตาร์ทสั้นลงนะครับ และหากมันเสียขึ้นมาคุณก็ต้องเสียเงินซ่อมซึ่งคิดดูแล้วมันอาจจะไม่คุ้มกันเลยนะครับกับวิธีการประหยัดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับมันก็มีเทคโนโลยีเรื่องของ Start Stop นะครับ Idle Start ในรถยนต์หลายๆรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นเองหรือรถ ยุโรปเองนะครับผมจุดประสงค์เขาก็คือลักษณะอย่างนี้นั่นเองก็คือว่า หยุดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับเพื่อทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่อย่างที่บอกไปทุกครั้งที่สตาร์ทมันก็จะต้องใช้ไดสตาร์ทในการจุดในการเหมือนกับว่าหมุนทำให้เครื่องยนต์ติดอีกครั้งนะครับ ในรถยนต์ปัจจุบันนะครับผมไดสตาร์ทเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียง่ายอะไรกันขนาดนั้นนะ เพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่ผมว่าปัญหาหลักๆเลยนะถ้าเราต้องดับเครื่องเนี่ย คอมเพรสเซอร์แอร์มันก็จะหยุดการทำงานใช่ไหมครับมันก็จะมีแต่ลมออกมา อากาศที่ร้อนเนี่ยแหละครับผมทำให้เราจะทนไม่ได้เองมากกว่านะแต่ก็แลกเข้ามากับการประหยัดน้ำมันนะครับเพื่อนๆก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับผม ทั้งหมดนะครับผมก็เป็นหัวข้อใหญ่ๆนะครับที่หลายๆคนก็เข้าใจกันมาว่ามันสามารถทำให้ประหยัดน้ำมันได้นะครับผมซึ่งถ้าทำแล้วสบายใจก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรกันขนาดนั้นนะหรือกระทบกับคนอื่นนะครับทุกอย่างมันก็มีผลเกิดขึ้นกับตัวคุณเท่านั้นเองนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับผมถ้าเราใส่ใจในเรื่องการดูแลเช็คสภาพรถนะให้พร้อมใช้งานรวมไปถึงวิธีการขับขี่ที่เหมาะสมนะครับ มันจะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากกว่าสามวิธีใหญ่ๆที่ผมบอกเมื่อสักครู่อีกนะยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมนำมาฝากกันครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ